นะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมไปคุณยายสุพรรณอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณยายสุพรรณเลขสูตรคำนวณหลวงปู่สวงนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่เข้านะ งวดที่ผ่านมานะ ก็ต้องตามต่ออีกนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ก็ตามให้เรื่อยๆ งวดนี้เข้า งวดหน้าเข้า อาจจะเข้าก็ได้เนาะ ก็เข้ามาหลายงวดจริงๆ นะครับ แล้วก็เรามาตามดูงวดนี้ว่าคุณยายสุพรรณนะครับ จะได้เลขตัวไหนนะครับ ยายสุพรรณในสูตรของหลวงปู่สวง จะได้เลขตัวไหนงวดนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชม ย้ำว่าเป็นแนวทางนะ ดูไปแล้วก็เป็นแนวทางให้ เพราะเลขสูตรนี้คือเลขออกปุ๊บเนี่ยจะมีเลขสูตรคำนวณได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับนะ คุณยายสุพรรณนั้นคำนวณแล้วนะครับ เราตามไปดูด้วยกัน ดูแล้วลืมกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มาบ้านคุณยายกับคุณตา สวัสดีครับ คุณยาย สวัสดีครับ คุณยายสุพรรณ สวัสดีครับคุณตาครับ <laughs> มาก็คุณยายก็นั่งสบายๆ นะครับ เรียบร้อยแล้วคุณยาย เลขคำนวณเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้มันเข้าไม่รู้
ก็ถ้ารู้ว่าเข้าวันนี้ก็ซื้อเป็นล้านเลยเนาะ ซื้อเป็นแสน <laughs> ก็ไม่รู้แหละเข้าไม่เข้า แต่ก็ตามสูตรเนาะยาย
จ้ะ ตามสูตร
แต่โค้งสุดท้ายฝันว่าได้จับปลาบ่ จับว่ากินเข้านะ งวดที่ผ่านมาไม่ได้มาตามความฝัน
เข้าฮะ วันว่าจับปลา มีแต่ปลาเน่าๆ
โอ้ ไม่ได้ตาม จับแต่ 7 ด้วยเนาะ 70 อ๋อ
จ้ะ 70
870
จ้ะ
จับปลา
จับปลาก็มีแต่ปลาเน่า
งวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้
ว่ายังไม่เอา ฝันแล้วก็ลืม
ฝันเลยแล้วก็ลืม ศูนย์มาอีกบ่ล่ะบัดนี้ บ่แม่นศูนย์มาอีกบ่ ฝันแล้วก็ลืมนี่
<laughs> ศูนย์หรือวะ นี่ก็เลยแบบนี้
สูตรคำนวณของคุณยายนะ ยายมาดูสิ มีเลขอะไรบ้าง
หนึ่ง สอง สาม
ไหน คุณยายก็ดูหน่อยสิ อุ้ย นี่บ่ สูตร
จ้ะ
เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
อุ้ย คือเขียนไว้ไวแต่ คือตัวเลขน้อยนะคุณยาย ไม่เยอะนั่นเนี่ย
ไม่เยอะ
เลขไม่เยอะนี่ เลขสลับไปสลับมาตัวนี้ ศูนย์ก็มาอีกแล้วเนาะ คุณยาย
แต่มันทำได้ มันนิดเดียวเองเนาะ
อ๋อ
ทำมันได้หลักสาม
ได้หลักสาม
จ้ะ
อันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2565 12 12 13 แล้วก็ 32 30 นี่ก็ 30 03 คือกลับไปกลับมาเนาะ สามตัว
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา เลข 03 30 คือได้น้อยแต่คุณยาย คุณ
<laughs>
เลขงวดนี้เนาะ
ได้น้อย ถ้าฝันยังตอนนั้น โอ้ย เสียดาย ฝันพากัน อันนี้ไปตักน้ำก็น้ำก็ไม่มีเนาะ กับว่า กับแปลภาษาส่วยว่า ปากกระแปดเนาะ
บอกกระเป็ด
<laughs> ก็เลยไม่ได้เอา 70 น้องมันว่า อีผู้หญิงต้องเอาลง
ผู้หญิง
ต้อง 70 07 เขาว่า
ต้อง 70 อ๋อ และคุณยาย
ก็เลยหัวเข้าไปขายเข้าไปแล้วเนาะก็เลย เขามาหาขายมันเข้าไปแล้วก็เลยไม่ได้เอา
ครับ แล้วคุณยายชอบนี่ตัวไหนที่สุดที่วงกลมนี่บอก
จ้ะ
งวดนี้
จ้ะ
32นี่สูตรคำนวณจากหลวงปู่สวงเด้อเนี่ย คือหวยออกปุ๊บนี่คำนวณได้เลย อันนี้จะเป็นบนหรือล่างคุณยายถ้า32นะ
โอ้ย
บอกไม่ถูก
ไม่บอกไม่ถูกเดี๋ยวก็มีบางทีมันออกแต่ล่างเลย
บางทีมันออกแต่ล่าง
บางทีตอนนั้นก็มันออก 8เนาะพอดีมันไม่ได้ มันไม่เข้า
ก็ขึ้นบนล่างได้
มันอยู่มันบนล่างเองพากันแก่ไปแก่มา
<laughs>
ฝันทำนายฝันเนาะพากันแก่ได้ว่าได้เนาะให้ก็ให้ไม่ถูกอันนี้พอดีฝันทีหลังเนาะ
เออ มาฟันทีหลังฟันก่อนหวยออก
จ้ะ
ก็ไม่ได้ตามด้วยเนาะ
จ้ะ ไม่ได้ตาม
เสียดายก็ไม่เป็นไรเนาะเลขก็
มันใกล้จะออกก็พากันฝัน พาน้องก็มาเล่นด้วยกันเลยพากันคุยกันว่าฝันว่าจับปลามีแต่ปลาเน่าเลย ไปที่ไหนก็มีแต่ปลาเน่าเองอยู่เป็นอันนี้ไม่น้ำมันแห้งเนาะปลามันเน่าก็ไปตักน้ำในบ่อก็บ่อก็ไม่มีน้ำก็พากันแปลภาษาส่วยว่าปะแปดเนาะทีนี้น้องมันว่าผู้หญิงก็ต้องเอาลง
ก็ต้องเอาลง
<laughs> จ้ะผู้ชายต้องเอาขึ้นก็ว่า70 07บอกยายนั่นก็ว่าเอาก็00 00นะก็ว่า007เนาะก็ว่าแน่ยายเสือดยายเสือดก็ว่า007นะ
จ้ะ
เขาเอา007แต่70ก็เอา07เขาไม่ได้เอาเอา007เขาเอาสามตัวเนาะ
007นะ
จ้ะ
07ก็เลขก็ไม่เยอะเนาะหนึ่ง
จ้ะ
วิ่งหลักหนึ่งก็ได้เนาะ
จ้ะหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ได้
หรือหลัก สามก็ได้
จ้ะ
เลขมีแค่นี้เองเนาะ
จ้ะ
ถ้าวิ่งหนึ่งตามที่ยายคำนวณสูตรแบบนี้มันอะไรจะมาหนึ่งมาไหมหรือว่าตามดูแล้วอะไรมันจะมาเยอะ
เอากะคำนวณก็มันได้แบบนี้นะ12ตอนนี้ก็มันมีหลักสามเนาะ
หลักสามมาด้วย
จ้ะก็เลยเอา13
คำนวณได้หลักถ้าวิ่งนี่ถ้าคุณยายถ้าวิ่งนะวิ่งตัวไหน
จ้ะอันนี้ก็เลยหลักสามก็เลยสามหลักสามกับ 32ในเบ็นอยู่ข้างบนเลขสองมันอยู่ข้างบนนะได้หลักสามก็เลยเอา12
เป็น
13
จะเป็นบนไหมไม่มันแล้วแต่
แล้วแต่มันออกบนล่างก็ไม่รู้
แล้วก็บอกไม่ได้มันจะบนล่างหรือล่างบน
จ้ะ แต่มันเคยมันตีกับมันออกล่างตีกับมันออกบนเนาะหกตอน68ก็ตอนนั้นก็ล่าง
ล่าง
จ้ะ ตอน79ก็ล่าง
สูตรนี่คุณยายทำมาถูกผิดน้อยมากที่จะผิด
จ้ะ ผิด เห็นถูกก็ถูกเห็นผิดก็ผิด
อ๋อมันก็ผิดบ้างถูกบ้าง
จ้ะตอนวันนั้นก็ให้72กับอันนี้97เนาะ7 79พอดีมันออก
ก็คือส่วนใหญ่จะถูก
ทำแบบนี้
ส่วนใหญ่จะถูกเนาะ
จ้ะ
เป็นสูตรของหลวงปู่สวง
จ้ะ
โยนให้หรือแอบดู
ไม่ได้แอบดูเขาเขียนแล้วก็โยนให้
หลวงปู่เขียน
ก็เลยมาพิจารณาว่าเลขนี้มันออกแล้วหลวงปู่เขียนให้ทำไมวะ ทีนี้ว่าหลวงพ่อคำนวณเลขนี่ อันนี้ก็คำนวณเล่นๆเนาะ สูตรหลวงพ่อทีนี้คำนวณเล่นๆเล่นมันก็ตก ว่ามันต้องตกเลขหนึ่งเลขอันนี้เลข ตอนนั้นเลข9เนาะก็ออก97ตอนนั้นก็เลย ตรงนี้มันก็ออก ไม่ออกเนาะ ตอนนั้นก็68ก็ออก86ก็ได้มันได้62เนาะ62มันก็เลยได้8ตอนนั้น86 68
ก็เป็นสูตรของ
จ้ะ
เป็นสูตรของหลวงปู่หลวงปู่สวง
<laughs> จ้ะ ทำแบบนี้นะนี่มันได้หลักสามเนาะ
ได้หลักสาม
จ้ะ แล้วมันขึ้นสี่ขึ้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จ้ะ
อันนี้คือตรงๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่
ไม่เคยอันนี้
คือให้ตรงๆเลย
ถ้าทำได้แบบนี้ก็ทำแบบนี้
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
จ้ะ
ไม่ใช่เลขชอบคือเลขสูตรอันนี้ สูตรคำนวณ
เลขสูตรหลวงพ่อคำนวณใบค่ะ
คุณตาคำนวณเป็นไหมคุณตา <laughs> ตาลืมหมดแล้วว่าตา
ไปลืม ลืมเลยตา
นะ ตาแต่ก่อนคำนวณเลยไหมตาแต่ก่อน
คำนวณเก่งจิบหายเลย
แต่ก่อนนะ
โอ้ย นี่ก็ ที่ผมนี่
นี่นะ
ก็หลวงพ่อบอกเนาะก็เลยทำ
อ๋อก็ตอนนั้นอยู่กับหลวงตาอยู่กับหลวงปู่ด้วยตอนนั้นนะตา อยู่กับหลวงปู่ด้วยไหมครับตอนนั้น
อยู่กับหลวงปู่
อ๋อ
ก็เขาก็
ผม
รู้เหมือนกันเองเขาก็โยนให้ก็พากันพิจารณาดูเนาะก็คำนวณเอา
นี่
หลวงพ่อ
ก็เรียนทีหลัง
โอ้คุณยายเรียนทีหลัง คุณตาไม่ค่อยได้ซื้อ
ซื้อ
เขาไม่เคยซื้อเขาไม่เคยเล่นเขาไม่เคยคำนวณ
แต่คุณยายนี่จัดหนักเหมือนกันนะทีละ5 บาท2 บาท
<laughs>
โอ้แต่ก่อนคุณตาที่ไม่คำนวณก่อน
โอ้ยผมเนี่ย
หลวงตาเลยคำนวณแต่ก่อนหลวงพ่อให้แล้วก็ว่ามาพิจารณากันนะ
ท่านบอกว่าสูตรอะไรตา
ว่า เลข
แต่ก่อนหลวงปู่บอกว่าเป็นสูตรคำนวณอะไรครับตัวนี้
คำนวณ
ครับเป็นสูตรคำนวณอะไรนะครับเขาเรียกชื่อมีชื่อไหม
คำนวณเลข แต่เขาไม่บอกโอ้เขาไม่ได้
นั่นแหละแต่เขาไม่บอก
เขาไม่บอกอ๋อ
บอกเราเขาโยนให้เฉยๆแล้วก็เขาว่ายายนี่เขาให้เลขเท่าไหร่ทำไมเขาเขียนให้อันนี้แบบนี้
ครับ
นี่ก็แบบพากันมาพิจารณาว่าเลขนี้มันออกแล้วนี่เขาเอาเลขที่ออกเลยมาคำนวณก็เลยทำตามเนาะ
ครับ คุณ อ๋อ ก็เป็นเลย
เป็นเลยทุกวันเลย <laughs> ทีนี้ก็ตาเขาก็ไม่เคยเล่นเคยซื้อนะทีนี้ก็เล่นนั้นนี่ก็คนอื่นเขาก็ซื้อตามก็ทุก
ตาม ไม่เคย
บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าอย่างนี้นะ
มันจะมีบางงวดที่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
ก็เลย จ้า ไม่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
แต่ตานี่เก่งแต่ว่าตาไม่เคยเล่น
ทำตาม <laughs> ไม่เคยเล่นเออ ไม่เคยซื้อ
ทอดวิทาให้ยายยายจัดหมดเลย
<laughs>
พอยายซื้อไม่มีเลขซื้อก็คำนวณเอา
เออซื้อคำนวณเอาแต่ไม่เคยซื้อเยอะเนาะซื้อเลขอันนี้เลขที่คำนวณแหละ ซื้อไปซื้อมากลับไปกลับมาอะไรฝันด้วยอะไรด้วย <laughs> คำนวณมา
ถ้าคำนวณถูกนี่ส่วนมากจะไม่ฝัน
ไม่ได้ฝัน คำนวณถูก ถ้าคำนวณมันถูกแล้วฝันนะ
ฝันอ๋อยังงด
เออเหมือนแต่ตอนนั้นนะเด็กก็ฝันอย่างนั้นเด็กฝันอย่างนี้ฝันจำด้วย
จำด้วย
ถ้าคำนวณไม่เข้านะ
จ้ะ
เออหลวงพ่อให้แบบนั้นอีก ให้ฝัน
หลวงพ่อหลวงปู่
ฝันตาตุงแกเอาเอง
ครับหลวงปู่เคยเขียนให้เป็นตัวเลขจริงๆไหมแต่ก่อนเคย
ไม่เคย เคยถ้าเขาเขียนแบบให้ตอนนั้นให้ไปกับเขียนลาลิงลาลิงสองนะเขียนแบบลาลิง
อ๋อ
เออ
แต่จะมองออกว่าเป็นเลขแปด
กะแก แบบออกมาว่า44หรือ88เบอร์นี่ก็เลยก็นี่เอาเนาะเออเขาไม่เคยเขียนให้จริง
ไม่เคยเขียนแบบตรงๆเลย
ไม่เคยเขียนตรงๆ อันนี้ก็เขาเขียนแล้วก็เขาโยนให้ตา ตาก็เอามาเอาเขาให้หกตัวบนนี้ <laughs> แต่ไม่ใช่นี่ลักมันนี่ถ้าทำมาลงมานี่มันได้ลักแบบนี้
จ้ะ
นี่ก็คำนวณมาคำนวณมาทุกวันก็มันถูกมั่งมันเข้ามั่งเนาะมันเข้ามั่ง
ก็ตามธรรมดาเนาะ
จ้า
ถ้าแม่นมากก็อยู่ยากเลยยาย
อ๋อมันจะอยู่อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเจ้ามือเขา ตามมาถึงที่
<laughs>
<laughs> ก็ไม่เป็นไรหลวงปู่ให้ประมาณนี้แหละแต่ส่วนใหญ่จะถูก
จ้า
ผิดน้อย
ให้ จ้า
มันกี่ปีแล้วยายนี่ที่คำนวณสูตรหลวงปู่สวงตั้งแต่
โอ้ยตั้งภาษา26 25 26เลยแหละ
หลวงปู่สวงอยู่เลยตอนนั้นทำสูตรยังตอนหลวงปู่สวงอยู่
ตอน จ้า
ทำหรือยัง ทำแล้ว
ยังไม่ได้ทำ
ยัง
โอ้ยังไม่ได้ทำบ่
เลย อ๋อ
โอ้ทำสูตรนี้ตอน
ทำตอนหลวงปู่มาอยู่นี่แหละมาอยู่แต่ก่อนลูกหนูยกบ้านที่บ้านนู่นลูกของลูกชายนะที่บ้านเก่านะ
อ๋อ หลวงปู่มาอยู่
จ้ะ
อยู่นี่แหละ
อยู่ที่นี่ก็เลยมายกอยู่นี่
อืม ครับ
อยู่นู่นตรงนู่นมันลูกชายบ้านลูกชาย
ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่คำนวณใช่ไหมหรือคำนวณกับหลวงปู่
คำนวณนานแล้วนะคำนวณแล้วหลวงพ่อมาอยู่
อ๋อหลวงปู่อยู่ก็คำนวณแล้วเหมือนกันใช่ไหม
อู้ยายติวยายอะไรเท่าแก่ที่ไหนที่ไหนก็มาเต็มตอนนั้นนะ
อืม โอ้ยายติวด้วยแม่ติว
ยายติว
แม่ติวยายติว
แม่ติวก็มาตอนนั้น
อืม
เอาอะไรมา
ยังมาทีหลังแล้วนั่น
เต็ม
อืม
รู้ทีหลัง
รู้ที่หลัง แต่แม่ติวเนี่ยคำนวณสูตรเป็นไหม
ก็เยอะ
ไม่รู้ยายติวก็ตามหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่ออยู่นะ
ก่อน
อืมมีใครตามบ้างหลวงปู่สวงแต่ก่อนน่ะมีใครบ้างที่
เขา มังยายเพิ่มแล้วก็ตาด้า
ใครอีกเนี่ย
ก็ตาหา แล้วก็
กันหาลุงกันหา
ตาหานะ
อ๋อ
ก็ ในใครว่าตอนนั้นตาเพิ่มตา
เพิ่ม
ตาเพิ่มอยู่นู่น
ก่อนหลวงปู่จะตาย ตายอยู่นี่แหละ
ใคร
หลวงปู่
ถ้าเขาไม่เอาไปนะหลวงพ่ออยู่นี่แหละ
อืม เป็นนุ่งขาวด้วย
ตอนใหม่ๆนะ
อืม ครับส่วนมากจะนุ่งขาวห่มขาว
ถวายน้ำเขาก็ไหว้
เขาทำยังไง
ตอบ
ไหว้ตอบ
ถวายเอาน้ำมาให้เอาหลวงพ่อเขาก็
แกะ แกะแกะได้เลยยายแกะแกะแกะแบ่งเลยครับ
ทำ
<laughs> น้ำ
จ้า
เวลา ถวายน้ำเนี่ยก็ไหว้ตอบ
จ้าเขาก็ไหว้ตอบ
พูดยังไงหลวงปู่สวงเนี่ยท่านพูดยังไงเสียงเบามาก
เสียงเบา
ท่านจะพูดยังไงบ้างถ้าเวลาคุยท่านพูดยังไงอ่ะ
แต่ว่า เวลาคุยนะ ตอนนั้นเขาเรียกมานี่มาเนี่ยถ่ายรูปด้วยกันเขาว่าเขมรนะเขาพูดเขมร
ถอดรูปเลยเนี่ย
จ้า
อืม
มู่มาถ่ายรูปฟังกันเนี่ยมู่มาถ่ายกี่ก็ซอยเนาะ ปันกี่ปงกี่กี่มันอ้อยอะกี่จะอยู่ตัวท้ายนะ
อ๋อ
ถ้าสมกี่กี่มันอ้อยนะถ้าดลดะกระจะจำโยมอ้อยละเลยกี่มันอ้อยเลย
บัดจริบเลยหายเลย
มันเทพเลย
ไทยกับหลวงปู่นะ
ถ่ายหลวงพ่อเรียกมา
โอ้
ยายสุพรรณมาถ่ายรูปด้วยกันก็คุยน้องเจ๊กี่กันคุยน้องเจ๊เนาะนึงได้นะอ่างเพลิงเนาะ ก็ตอนนี้ก็
พิงไฟอยู่
จ้าก็ตอนนี้ก็ขัดมือกันมือบิดบิดกี่ท่ากี่มือกันซอยเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ซอยนึงกลองนู้แต่ตานู้มาดลแกะกลองยัง ไม่ได้ขอนะแกะกลองใหม่ๆ
เสียเลยกล้อง
เสียเลยไม่ได้ถ่าย คนหนึ่ง
ไม่ กล้องมันเสียคือใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้เลยมันไหม้เลยนะ
โอ้
แบบเขาไม่ได้ขอนะ
ไม่ได้
ตานั้นกำลังมาแกะกลองออกว่าจะถ่ายนะ
อืม อืม
เขาไม่ได้ขอกับหลวงพ่อ
อืม
ถ้าใครไม่ได้ขอเลยถ้าถ่ายอันนี้
รู้อยู่กับ หลวงพ่อเป็นชื่อ
3 4อันนี้
อืม
ครั้งเดียวก็ได้ครั้งเดียวถ้าขอครั้งเดียวก็ได้
อืม
ตานั้นยายติ้วทาย30ท่าได้ท่าเดียว
อืม
<laughs> ท่าอาบน้ำ
แต่ท่าเดียว
<laughs> ยายติว อุ้ยมาเยอะแยะเท่าแก่นะแต่ก่อนอุ้ยรถนี่ตั้งแต่นู่นตั้งแต่สามแยกมาจอดไว้แถวเลยแต่ก่อนมันไม่มีถนนนะมันเป็นดินทรายนะ
อืม อืม เข้ามาทำอะไรส่วนใหญ่
ฮะ
มาขอเลข
มาเขาเลยกับหลวงพ่อนะหลวงพ่ออยู่บ้านยายนะแต่ก็
อืม อื ม
อยู่ในนู่นตรงนู่นลูก อยู่บ้านลูกชาย แต่กระตับกระตับเนาะทำ
อ๋อ
เขาเอาทุเรียนเอาอะไรมาอู้ยใหญ่ๆเนาะเอามาให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่กินโยนทิ้ง <laughs> เหม็น ทีนี้ก็ยายก็กินไม่เป็นเนาะพอดีพวกน้องๆฮะชาวบ้านเขามาหาเขาเอาไป
อืม
<laughs> กินไม่เป็น มันเขาว่าอุ้ยเหม็นเอามาทำไมวะ <laughs> หลวงพ่อยังมัวถอยวิซอย
อืม
ยังมัวถอยวิซอย
เคยเห็นหลวงปู่ไหมตอน
ยายติ๊ก
หลังจากหลวงปู่ละสังขารเคยเห็นไหมเคยเห็นหลวงปู่ไหม เคยเห็นเคยฝันเคยเห็นแล้ว
เคยฝันตอนนั้นไปกรุงเทพเนาะตอนหลวงพ่อเสียใหม่ๆไปกรุงเทพไปหางานทำเนาะ ทีนี้ก็เลยฝันว่าไปกอดหลวงพ่อเนาะกอด
อืม
อันนี้เขากอดหัวเขาเขาก็ว่ายุ่งเถอะเอ้ยกี่ก็ เตะบายุ่งเถอะเอ้ยถ้าเราเอาตัวเลงก็ยุ่งถ้าเน่นใจนอนเย่ยังใจมันเย่
อืม
มันสู้จะบ้านะ
อืม ร้องไห้ทำไมอย่างงี้นะอืม
ก็ร้องไห้ทำไมอยู่แถวนี้เลยไม่ได้ไปไหนดอกว่า
โอ้หลวงปู่ไว้อย่างงี้เลย
หลวงพ่อเขาบอกนะ
อืม
บาตนาเต้โนเดนี่เองแต่กี่กเตะบ้าน คนมันสู้มันเคยกอดอ้อยกอดอ้อยเลยลูกเลย
ยายไม่เคยเป็นไรเลย
ไม่เคยเป็นอะไร
เคยไปโรงพยาบาลไหม
ไม่เคยไป
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
อย่าไม่เคยไป
ไปฉีดวัคซีนเคยไปฉีดวัคซีนยัง
เคยไปฉีดสองครั้ง
เขาถามไหมยาย เขาไปดูประวัติยาย
ก็ว่าอ้าวป้าพัดไม่มีประวัติในโรงพยาบาลเลย <laughs> ก็ดูกับคอมนะ
โอ้
<laughs>
ไม่มีประวัติในโรงพยาบาลเลย
จ้ะ
เพราะฝันว่าหลวงปู่ไป
ไปตบหัวกอดเขานะไปกอดขาเขา
อืม
ว่านู้นหลวงพ่อเดินมา ทีนี้ก็ ตอนไปทำงานเนาะว่าตอนแต่ก่อนมันเจ็บหัวเนาะก็เลย
อืม
ฝันว่าเห็นหลวงพ่อเดินไป เขาอันนี้ไม่เท้าเนาะไป นี่ไปกอดเขาเขากอดขาเขาตอนนี้ก็เขาว่า
อืม
ยุ่งถอยแต่ยุ่งถอยแต่เราเอาตัวเลงเลย
ตัวเล่งไปเล่น
จ้าเขาว่า โนเดนี่เองบัตโตนาเต้ <laughs>
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเป็นไรเลย
ไม่เคยเป็นอะไร
ยิ้มได้ตลอดอย่างนี้เลยเนาะยายเนาะ
<laughs> ยิ้มตลอด
อ่าคุณยายให้พร FC ที่ชมอยู่ทั่วโลกเนาะ
อย่า
ยายมีอะไรจะฝากไหมฝากให้พรเขาน้อยให้ซื้อเลขให้ถูก
<laughs>
โอ้ยปวดกีฬาจ้ะ
เออปวดอ้อยก็อ้อยก็อ้อยเพลยเดียพัด
คำเพลยายไม่ลืม
<laughs> บ่นี่นาเต้า อ้อยสรุนบูลเนาะอ้อยเจลาอ้อยปลอดภัยอายุวิ่งนี่ก็
ยายเป็นภาษาไทยหน่อยได้ไหม
เด้งเวียเต้าละมันเต้าละเด้งเจ้าละมันเจ้าละ
อืม ยายขอภาษาไทยด้วยได้ไหม
อันนี้ ในให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ถ้าเลขอะมันถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
อย่าว่ายาย
สูตรคำนวณของหลวงพ่อ
มีผิดบ้างถูกบ้าง
จ้า ผิดมั่งถูกมั่ง
อย่าด่ายายเด้อ
ขอโทษขออภัย
ถ้าผิดก็ขออภัยเด้อ ถ้าถูกก็อย่าลืมยาย
จ้า
จ้า สาธุ สาธุเด้อ จ้า จ้า
แค่นี้แหละ
ครับ คุณตาด้วยเด้อ ครับ สาธุ คุณยายครับ
เดี๋ยวไม่ถูกจะอายคนอื่นเขา <laughs> คนอื่นเขาเห็น
สาธุ สาธุ
สาธุเนี่ย
เอ้ย เจ้าเนาะ ก็เศรษฐี ก็เศรษฐี
สิทธิ์